ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับคุณผู้ชมครับก็ช่วงอาจารย์นำหรือว่าอาจารย์สมานห้อง3นะจะมาบอกตำหนิที่ชัดของอาจารย์นำนะฮะเพราะเหรียญนี้
ค่ะ ค่ะ
แบ่งแยกเป็น2บล็อกนะครับนะฮะเขาเรียกว่า เหรียญกากนะครับหลังผดเขาเรียกหลังผดกับเหรียญลาแตก
ค่ะ ค่ะ
ในเหรียญเกือบหลักแสนนะครับสำหรับเหรียญผดนี่ก็หลักหมื่นเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะครับไม่ว่าถูกกว่ากันเยอะนะฮะแต่ก็ห่างกันแต่ราคาก็หลักหมื่นทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ให้คุณผู้ชมมารับชมพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
คุยกันถึงเรื่องพิมพ์ลาแตก
ครับผม
นะของอาจารย์นำ
ใช่ครับเป็น
ครับผม
นะครับวันนี้ก็เป็นบล็อกสอง
เหรียญ
ครับ
ครับ
บล็อกสองก็หลังผดนะครับ
อ๋อยอดนิยม
นะขอรูปอาจารย์นำเลยครับ
อื
ครับนี่ครับทางด้านซ้ายมือเป็นเหรียญลาแตก
ม
ครับ
นะฮะ ทางด้านขวามือเราเป็นหลังผด
นะครับ
บล็อกหน้าเป็นบล็อกเดียวกันพี่กบครับ
ครับอาจารย์
อืม
เป็นบล็อกเดียวกัน
ฮะกำลังมองอยู่สวยจริง
แล้วก็คือบล็อกลาแตกปั๊มก่อน รูปลักษณ์เหรียญก็ ทั่วๆไปก็จะลึกกว่า
ครับ
นะครับครั้งสองก็จะตื้นกว่า
ครับผม
นะครับ
นะฮะ
นะครับเราก็มาดูพิมพ์ ลาแตกก่อนนะครับคราวที่แล้วเราได้ภาพมาไม่ชัดเจนนะครับคราวนี้คุณเล็กทำภาพให้ชัดเจนนะครับ
ครับผม ครับ
นะฮะดูครับผมชัดเจน
น่า ตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือเลยนะครับ
นะ ครับเป็นตัวหนังสือเลยนะดูตรงตำหนิตุ่มที่
ครับ จุดแรกเลยครับ
เนี่ยครับดูตุ่มนะฮะตุ่มจะแหลมคม นะครับตุ่มจะแหลมคมนะครับ และที่ขอบเหรียญครับ
ขอบเหรียญ
ที่ขอบเหรียญบนสันขอบเหรียญจะมีเส้นเห็นไหมฮะจะมีเส้นเล็กๆอยู่ในร่องนะครับ
อื
ครับ
ม
ขอบนอกขอบในจะยกสูงขึ้นมาแล้วก็มีเส้นนูนใหญ่แต่ตรงกลางจะมีเส้นเล็กๆนะครับ
ครับ ครับ
พอถอดออกมาเส้นเล็กก็จะหายไป
อื
นะครับต่อไป
อืม
ม
เรามาดูลอลิง ลอลิงสาลา
ครับ
นะฮะแตกจากหางลอลิงครับ นะฮะเนี่ยครับเนี่ยครับ
นี่ครับจะเห็น
โอ้
เนี่ย
นะครับ
ชัดมากแล้วอันนี้ชัดอันนี้ชัด
ครับจากตรงกลางนี่ชัดดีครับเนี่ยวิ่งมาหาสระอุ
<coughs> ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับเป็นที่มาของเหรียญอาจารย์นำบล็อกลาแตก
อืม
บล็อกนิยมนะครับผม
นะฮะนิยมนะครับนี่ครับตรงนี้หนึ่งเส้นคราวที่แล้วเราไม่ชัดต้องขอไปแล้วก็จากสระอามาพอพาน
อืม
นี่นะครับชัดเจนนะครับวันนี้ได้ดูแบบ
ครับ
เนื้อเหรียญเป็นเนื้อเหรียญเลยนะครับ
เข้าใจเลยนะครับ
ครับ
แน่นอนจริงครับวันนี้
ได้เดี๋ยวเข้าใจเลย
เที่ยวที่แล้วมืดไปนิดนึงนะครับก็เลยมองไม่เห็นรายละเอียด
นะครับ ถ้ามืดไปนิดนึงต้องขออภัยวันนี้ได้ดูจริงๆนะครับเราก็มาดูจุดต่อไป นะครับจุดต่อไปครับ
ครับตรงรอเรือนะครับ
รอเรือรอเรือ เนี่ยครับเส้นแตกจากบนหลังรอเรือนะครับไปช
ซูมได้อีกนะครับพี่
นกับขอบนะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับเป็นเส้นเล็กๆครับ
อืม
นะฮะครับ
นะครับผมนะฮะ
ครับ
อืม
ต้องจำแล้วจดด้วยนะครับงวดที่แล้วจดงวดนี้ต้องจดใหม่
เส้นนั้นเล็กแล้วถัดลงมาอีกเส้นหนึ่งจะใหญ่กว่านี่ครับ
ครับ
มีสองเส้นนะครับ
นี่ครับ มีสองเส้นเส้นนั้นจะเห็นลางๆนะครับแต่เส้นนี้จะใหญ่ นะครับนี่
อืม
ครับต่อไปครับต่อไป นะครับ นะครับผม ต่อไปเรามาดูบล็อกหลังผด
ครับ
นะ ด้านหลังเรา ลาแตกเราไม่ได้นั่นไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวอธิบายพร้อมกันเลยครับผม
อ๋อพร้อมกันเลย
ครับผม
นะครับก็จะมี
ด้านหลังใช่ไหม
นะฮะครับผม
คู่เหมือนกันครับ
ได้ ฮะ
ในจุดแรกของ
นะครับ
ครั้งสองเห็นไหมครั้ง
ครับผม
ครับ
สองปั๊มครั้งสองก็จริงแต่ว่าตุ่มที่เกินมานั้นยังคมชัดอยู่
อืม
ครับผม
นะต้องคมอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเบลอไม่ได้ นะฮะดูขอบด้านในยังเป็นเส้น ยังเป็นเส้นใหญ่อยู่นะครับ
ครับ
เนี่ยฮะขอบเหรียญด้านในนะครับยังเป็นเส้นหืนานะครับ
อ ม
นะเนี่ยครับยังเป็นเส้นหนาตรงกลางก็ยังเหลือเส้นเล็กน้อยนะครับเหลือนิดๆหน่อยๆตรงกลางนะครับ
ครับผม
อืม
เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับต่อไปเลยครับต่อไปครับ ครับต่อไปเนี่ยคำว่าลานะครับเส้นแตกหายไป
อื
ครับผม
นะครับครั้งสองหายไปเพราะว่าปั๊มมากเข้ามากเข้ามากเข้าแม่พิมพ์ก็
ม
ตื้นลงไปเรื่อย
สึกไปตื้นไปนะครับ
ครับผม
ๆครับ
หายไปวอแหวนมหาพอพานก็หายไป
ครับ
นะครับ ฮะแล้วก็ตัวหนังสือก็เริ่มเคลื่อนแล้ว
ครับ
ครับ
เริ่มเคลื่อนนะบล็อกชักจะเริ่มเสีย
ผม อื
นะครับบล็อกจะเริ่ม
อืม
ม
เสียบล็อกนี้เนี่ยเป็นบล็อกที่เขาปั๊มครั้งแรกแล้วก็เก็บไว้นะครับ
ครับผม
ครับ
เก็บไว้แล้วก็ เกิดสนิมหรือบล็อกชำรุดอะไรไม่ทราบนะฮะแล้วก็มาล้างปั๊มใหม่
ใช่ครับ ครับอาจารย์ ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวดูข้างหลังถึงจะรู้ครับ
ฮะเกิด ฮะมาขัด
รอเรือนะครับ
ครับครับ
มาแต่งฮะ
รอเรือหายไปเหมือนกันเส้นที่รอเรือ
หายไปฮะ
อืม
นะครับ
ครับ
ไม่มีแต่ว่าขอบเหรียญเนี่ยยังดูได้นะครับเส้นขอบด้านในเนี่ยฮะวงรอบนะครับยังคมอยู่ นะยังคมอยู่รอบเหรียญเลยนะครับยังคมอยู่
อืม
ครับผม
คือชี้ชัดได้เลยคือบล็อกเดียวกัน
ตัว
บล็อกเดียวกัน
ครับ
ฮะ
ครับบล็อกเดียวกันครับ
ครับ
ตัว
ครับ
ผมนะฮะ
หนังสืออาจจะไม่เรียบร้อย
เนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ไม่ตัวหนังสือจะเล็กผอมลงไปแล้ว
เหมือนกับ ครับผม
ครับ
ครับผม
ผอมลงไปแล้วเพราะว่าปั๊มมากๆเข้า
ผมสันนิษฐานนะครับอาจารย์
ครับ
ฮะ
ที่ปั๊มที่หลังเนี่ยพอมาปุ๊บพอเริ่มมีสนิมเขาก็จะมาขัด
ครับ
อ๋อมาขัด
ตัวลาแตกไปก็อาจจะหายไปเพราะ
นะครับ
หายไป
ว่าการขัด
ใช่
อ๋อขัดแม่พิมพ์
ฮะเขาจะขัด
ขัดแม่
แม่
อ๋อครับ
พิมพ์ให้
พิมพ์
ครับผม
สะอาดให้อะไรอย่างนี้
ฮะครับ
อ๋อ
นะครับ
ถึงจะหายไปครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ครับดูนะแล้วก็ตื้นไม่เท่ากันนะครับ
ฮะ ครับอาจารย์
ครับผม
บล็อกลาแตกจะลึกนะครับ
ครับ
แล้วก็บล็อกหลังผดก็น่าจะตื้นกว่า
ครับ
นะครับ
นะครับ
ผม
ราคาก็ต่างกัน
ต่างกันเยอะไหมครับอาจารย์
หลายเป็นหลายหมื่นครับ
อ
ครับ
หลายหมื่นนะครับ
ืม
ก็เป็นเท่าตัว
ต่อไปมาดูด้านหลังครับด้านหลัง
นะครับ
อืม
นะฮะด้านหลังขอดู
ลาแตกก่อนใช่ไหมครับ
ลาแตกก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะ
ขยับมาอีกนิดนึงครับขยับมาอีกนิดเนี่ยครับลาแตกนะครับลาแตกครับ ดูรอยแตกตรงตัวยันนะดูนะครับ ยังคมชัดอยู่นะครับยังคม
อืม
ครับ
ชัดอยู่ นะฮะแล้วก็มาดูยันตัวล่างครับตัวล่าง ครับดูยันตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ข้างล่างเลย ข้างล่างครับเลื่อนขึ้นไปฮะเลื่อนภาพขึ้นไปครับอีกนิด
ด้านล่าง
อีกนิดนึงครับพี่สนครับ
หนึ่งครับ อีกนิดหนึ่งเนี่ยครับเส้นนะเห็นชัดเลยครับอันนี้ครับ
มาครับ อ๋อเลยชัดชัด
จากยันมาหาตุ่ม
ครับ
ครับ
กลมๆนะครับ อันนี้ยังไม่มีผดเห็นไหมครับท่านผู้ชมฮะ
ครับครับ
อืม
บล็อกยังเรียบอยู่นะครับปั๊ม
ฮะ
ครับ
ครั้งแรกเดี๋ยวเราไปดูหลังผด
ผู้ชมนะฮะดูนะครับ
นะฮะไปดูหลังผดเลื่อนไปครับเลื่อนไปดูหลังผด
เม็ดจะกลมเลยนะครับ
นี่ครับหลังผดนะ
อื
ครับ
ครับที่พื้นนะเป็นเม็ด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 แล้วก็ตัวยันก็เป็น
ม ครับผม
นะฮะตัวยันเมื่อกี้เรียบตัวนี้จะเริ่มเป็นแล้วบล็อกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะดูด้านข้างขยับไปด้านข้าง ตรงนั้นเห็นไหมเส้นแตกยังเหลืออยู่แต่สั้นและไม่คม
อื
อืม
ม
ไม่คมนะครับไม่คมเหมือนบล็อกแรก นะครับ
ครับ
ครับต่อไปครับตัวนี้เส้นนี้หายไปแล้วครับ
อื
อ่า
หายไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ม
นะฮะแต่ขอบเหรียญหรืออะไรเนี่ยยังเหมือนเดิม
ยังคมชัดอยู่
ยังคงสภาพเหมือนเดิมนะฮะ
ยังคมชัดเหมือนเดิมครับเลื่อนขึ้นไปเลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับลงไปครับลงมา
ครับ
ลงอีกนิดครับพี่สนครับอีกนิดนึงครับพี่สนครับ
ครับ อีกครับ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 แล้วมาทางด้านที่ผมวงไว้ครับที่ผมวงไว้ฮะ
ครับ ครับ
ซ้ายที่ผดนะครับ
สายที่ผด
ซ้ายที่พลเลยครับพี่สน
ที่ผด ครับที่ผด
ครับ ลงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงครับพี่สน
ลงฮะลงมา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 ลงอ้าวเนี่ยครับเนี่ยครับตัวยันเห็นไหมฮะจะเปรอะเลอะไปหมดเลยนะเป็นผดเม็ดผดนะครับคุณกบบอกว่าบล็อกเขามาล้างใหม่ใช่ไหมครับ
ลงครับมาครับผมพี่สน ครับ ครับเกิดจากสนิมกั
ครับ
อ๋อครับผมกัด
ดบล็อกครับ
อืม
บล็อกนะแล้วมาล้างใหม่นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับผมผดเขาก็ต้องเป็นผดที่คมนะครับไม่ใช่ตื้นๆนะฮะ
ถูกครับ
ใช่
ครับต้องคม
<laughs> ครับ
นะครับ นะนี่บล็อกเขาเรียกหลังผดนะครับก็เป็นอย่างนี้นะ
อืม
ผดยันยันเลยนะครับอาจารย์
ครับ ฮะผดทั้งยันเลยนะครับในร่องยันน่าจะเป็นสนิมด้วยนะครับ
อืมครับ
ครับ
ครับผมครับ
โดนอากาศความชื้นนะฮะ
ครับครับครับก็เนี่ยฮะเหรียญเป็นเหรียญอาจารย์นำทั้งสองเหรียญ
เนี่ยครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นเหรียญที่พศไม่สูงมากแต่ว่าราคาแพง
ครับ เหรียญผดนี่
ครับ
นะครับ
สภาพอย่างเงี้ยอาจารย์รับเข้าเท่าไหร่ครับ
สภาพอย่างนี้ก็ 20,000 กว่าครับ
ครับ
นะครับผมนะฮะ
ครับ
ก็
ถ้าลาแตกก็ 40,000 กว่าถึง 50,000 นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมมีมาเลยนะครับเพราะผม
นะครับมีได้เลย
ครับ
คิดว่ายังมีอยู่ในท้องตลาดนะฮะ
นะครับ ครับผมครับผม
ครับ
เพราะเป็นพระที่ยังค่อนข้าง
ฮะ
หาได้อยู่ ครับเหรียญอาจารย์นำก็เป็นเหรียญอันดับหนึ่งของจังหวัดภาคใต้นะฮะเพราะว่าท่านก็เป็นพระที่เก่งสายเขาอ้อ
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกเหรียญหลังผดกับเหรียญลาแตกเนี่ยก็คือบล็อกเดียวกันแต่ว่าปั๊มครั้งแรกก็คือปั๊มลาแตกก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอเอาบล็อกวางไว้เนี่ยจังหวะเกิดอากาศความชื้นเนี่ยบล็อก สนิมขึ้นเขาก็มาขัดแต่ที่สนิมมันกินเข้าไปในเนื้อเหล็กอ่ะพอปั๊มขึ้นมามันจะมีผดผดผดเล็กๆสนิมมันจะกัดเป็นรูบล็อกใช่ไหมครับพอปั๊มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเป็นรูของบล็อกเนี่ยพอปั๊มลงไปเนี่ยก็จะเป็นรูของเหรียญขึ้นมา
ค่ะก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยทำให้เป็นตำหนิของแต่ละเหรียญไป
อันนี้คือหลักธรรมชาติเลยหลักธรรมชาติ ครับ ฮะเขาเรียกว่าบล็อกเดียวกันนะฮะแต่ว่าเขาจะแยกว่าเป็นบล็อกหลังผดกับบล็อกลาแตกแต่จริงๆแล้วคือบล็อกเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ นะฮะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงนะฮะสำหรับเหรียญร9นะครับเหรียญรัชกาลที่9นะครับนะฮะนี่เขาเรียกเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษานะครับรัชกาลที่9ครบ3รอบนะครับสร้างเมื่อพ.ศ.
ค่ะ
2506นะครับเป็นเหรียญอนุสรณ์มหาราชนะครับหรือที่คนชอบเรียกว่าเหรียญเสมา3รอบนะครับนะฮะ นะครับ จัดสร้างเมื่อวันที่5ธันวาคม2506นะฮะลักษณะเป็นเหรียญเสมานะครับหรือว่าเหรียญอาร์มหรือว่าเหรียญโล่นะครับขนาด
ค่ะ
1.8 คูณ 1.6 เซนนะครับมีหลายเนื้อนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออัปปาก้านะครับสำหรับพิธีพุทธาภิเษกนะเริ่มจากพิธีโหนนะครับคือโหนนะครับแล้วก็จะมาเป็นพิธีพราหมณ์นะครับหลายพิธี3พิธีนะแล้วก็เป็นพิธีพุทธาฤกษ์บวงสรวงเทวดานะครับและสมเด็จพระสังฆราชนะเสด็จจุดเทียนชัยสมัยนั้นใครทำบุญ5บาทจะได้รับเหรียญเสมานะครับเป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ5บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญ 1,000 บาทนะครับจะได้รับเหรียญทองคำนะครับ1เหรียญ นะครับ
อืม
สมัยนี้เหรียญหลายแสนนะหลายแสนฮะ นะครับก็พุทธาภิเษกนะครับ2วาระด้วยกันที่โบสถ์วัดราชบพิตรนะครับวาระที่1นะครับวันที่29ถึงวันที่30พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
ส่วนวาระที่2นะครับวันที่5 6 7คือเสกหลายวันนะฮะ
ค่ะ
เมษายน2507ผมเกิดพอดีนะฮะ
ค่ะ
รายนามพระคณาจารย์ที่
รู้อายุเลยพี่กบ
ร่วมมาปลุกเสกนะครับมีหลวงพ่อจงวัดต่างนอกนะครับอันนี้เอาหลักๆกับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเต๋วัดคงทองหลวงพ่อเต๋คงทองหรือว่าหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะฮะและที่สำคัญก็คือพระครูวิสัยโสพลอาจารย์ทิมวัดละหารไร่วัดช้างให้
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับนี่ถือว่าเหรียญนี้ถือว่าสุดยอดพิธีนะฮะ นะครับก็ยังพอมีเห็นในท้องตลาดสำหรับเหรียญอัปปาก้านะฮะ
ค่ะ
เก๊ก็เยอะนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับเหรียญภาพของพี่ป๋องนะครับสุพรรณนะครับรองนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย
ค่ะ
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ